สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คิเลียน เอ็มบัปเป้หัวหอกจากปารีสแซงต์แชร์แมงระบุตนด่าเนย์มาร์โทษฐานที่ไม่ยอมผ่านบอลให้ในเกมกับมองปริเยจริง แต่เสริมว่าตนกับดาวเตะบราซิเลียนไม่ได้มีความบาดหมางกัน และการพูดแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นปกติในโลกของฟุตบอล คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงยอมรับตนพูดเชิงตำหนิเนย์มาร์หัวหอกเพื่อนร่วมทีมจริงๆในระหว่างเกมลีกเอิงนัดที่แปแชร์เปิดรังปาร์คเดอแปรงเอาชนะมองปริเย สองศูนย์ เมื่อปลายเดือนกันยาที่ผ่านมา นัดดังกล่าวเอ็มบัปเป้โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ แปดสิบแปด ซึ่งตอนที่เขาเดินมายังซุ้มม้านั่งสำรองเจ้าตัวโดนจับภาพได้ว่าพูดบางอย่างด้วยสีหน้าที่หงุดหงิดสุดๆซึ่งหลังจากนั้นสื่อของฝรั่งเศสก็เปิดเผยว่าเอ็มบัปเป้พูดภาษาฝรั่งเศสคำว่า close heart ซึ่งแปลออกมาเป็นไทยได้ประมาณว่าไอ้พวกไร้ความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นการสื่อไปถึงการที่เนย์มาร์ไม่ยอมผ่านบอลให้กับเขาเรื่องดังกล่าวก็เกิดการตั้งประเด็นกันว่ามันจะมีความบาดหมางระหว่างสองซูเปอร์สตาร์หรือไม่ หลังโดนเลกิฟสื่อชื่อก้องของเมืองน้ำหอมถามว่าตอนนั้นเขาพูดคำดังกล่าวหรือไม่เอ็มบัปเป้ก็ตอบว่าใช่ผมพูดคำคำนั้นจริงๆแต่ฟังนะเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นในเกมฟุตบอลได้เสมออยู่แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราไม่ควรต้องปล่อยให้มันยังเป็นประเด็นที่ค้างคากันดังนั้นหลังจากที่มันเป็นข่าวใหญ่โตแล้วผมก็ตรงไปคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นทันที เราเคยมีปากเสียงกันมาบ้างตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วและมันก็เกิดขึ้น และมีโอกาสที่จะมีเรื่องแบบนี้ต่อไปอีกแน่นอนเพราะเราต่างก็อยากเอาชนะแต่มันไม่ควรถึงขั้นต้องมีความขุ่นเคืองกันผมไม่ได้ถึงขั้นเกลียดเขาเลยผมเคารพเขาทั้งในฐานะนักเตะและในฐานะคนคนหนึ่ง ผมนับถือสิ่งที่เขาเป็นมันก็แค่นั้นวันนั้นผมก็แค่ไม่พอใจกับการที่เขาไม่ผ่านบอลให้ผมและผมเองก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกันผมเคยไม่ผ่านบอลให้กับเขาและเขาก็ไม่แฮปปี้เท่าไหร่แต่ระหว่างเรามันไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงจวกยับฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดที่ไร้มารยาทและขาดความเคารพต่อแปแชร์กรณีที่พูดถึงอนาคตของเอ็มบัปเป้ เลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของแปแชร์วิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดที่ไร้ความเคารพต่อแปแชร์ต่อกรณีให้สัมภาษณ์เรื่องอนาคตของเอ็มบัปเป้ทำนองว่าราชันชุดขาวเตรียมทำข้อตกลงล่วงหน้ากับแนวรุกวัย ยี่สิบสอง ในวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้ เอ็มบัปเป้เหลือสัญญากับแปแชร์จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นและเอ็มบัปเป้ก็สามารถทำข้อตกลงล่วงหน้ากับสโมสรใดก็ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไป ซึ่งประธานทีมราชันชุดขาวเปิดเผยผ่านสื่อว่ารอฟังข่าวดีเรื่องเอ็มบัปเป้ในวันปีใหม่ ก่อนหน้านี้ทั้งคาริมเบนเซม่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสของทีมราชันชุดขาวและคาร์โล อันเชลอตติเทรนเนอร์ต่างพูดถึงกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างต่อเนื่องจนสร้างความไม่พอใจให้กับแปแชร์ ความคิดเห็นเหล่านี้จากฟลอเรนติโน เปเรสเป็นเพียงความต่อเนื่องของการขาดความเคารพต่อเปแอสเชและคิลิยัน ในสัปดาห์เดียวกันนักเตะของเรอัลมาดริดเบนเซม่าและโค้ชอันเชลอตติและตอนนี้ประธานของเรอัลมาดริดได้พูดถึงคิลิยันราวกับว่าเขาเป็นหนึ่งในพวกเขาแล้ว ฟลอเรนติโน เปเรสได้พูดถึงเกี่ยวกับคิลิยันกับแฟนๆของเรอัลมาดริดตลอดทั้งสัปดาห์ผมย้ำอีกครั้งมันเป็นการไร้ซึ่งความเคารพที่ไม่สามารถยอมรับได้ สิ่งที่ฟลอเรนติโนทำเกิดขึ้นมาสองปีแล้ว เลโอนาร์โดจวกต่อตลาดซื้อขายสิ้นสุดลงแล้วและฤดูกาลกำลังดำเนินไปมีหลายเกมและเรอัลมาดริดไม่สามารถแสดงพฤติกรรมแบบนี้ต่อไปได้หยุดมันซะคิลิยันเป็นนักเตะของเปแอสเชและสโมสรเข้าใจดีว่าความสัมพันธ์นี้จะยังคงอยู่ตลอดไป ลิโอเนลเมสซี่ยอดดาวเตะชาวอาร์เจนตินารวมถึงเนย์มาร์และจอร์จิเนโอ ไวนัลดุมสามนักเตะเปแอสเช ส่งคลิปให้กำลังใจ PSG ดอท แอล จี ดี สู้ศึก ที ไอ เท็น การแข่งขัน โดต้า ทู รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีอย่าง The International หรือ ที ไอ เท็น กำลังจะเปิดศึกการแข่งขันที่ประเทศโรมาเนียในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ สำหรับ PSG ดอท แอล จี ดี ถือเป็นหนึ่งในทีม e-sport ที่อยู่ในส่วนของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งนอกจากทีมดังกล่าวแล้ว พวกเขายังมีทีมในเกม อาร์ โอ วี ในประเทศไทยอย่าง PSG eSport อาร์ โอ วี และ League of Legends อย่าง PSG Talon ด้วย